สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ หาหน้าหายไปตาไปนานเลย <laughs> เราจะมาพูดกันถึงอัปเดตครั้งใหม่กันดีกว่าว่าอัปเดตครั้งนี้มีอะไรมาบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่าอันที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือบอสตัวใหม่นั่นเองหรือ dungeon ใหม่หรือคอนเทนต์ใหม่นั่นแหละ คือบอสโลกหรือบอสปฏิพีนะครับผม ซึ่งก็คือไอ้ damage เนี่ยเขาจะนับรวมกันทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะอ่าไม่ได้รวมทั้งเซิร์ฟเวอร์ทุกๆเซิร์ฟเวอร์ ดังนั้นวิธีการลงบอสเนี่ยคืออะไรบ้างทำยังไงบ้างเนี่ยมาดูกันครับ อย่างบอสตัวเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเตรียม monster เนี่ยทั้งหมด สิบห้า ตัวรวมเราเป็น สิบหก อ่าแบ่งเป็น สี่ ทีม แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็น buff ซึ่งเพื่อนๆควรจะเลือก buff ให้เหมาะกับทีมนะครับผม ซึ่ง buff ก็จะมีเพิ่ม def เมื่อถูกโจมตี เพิ่ม damage เมื่อถูกโจมตี แล้วก็อ่าทำ damage เพิ่มขึ้นเมื่อมี buff effect เสริมพลังเพิ่มขึ้น อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเพิ่มจำนวนเขาเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวผมจะดูให้นะ มีโอกาสเนี่ยทำ damage เพิ่มเติม เมื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง รวมกันเป็นสี่ buff พอดีเนาะ ซึ่งแนะนำนะครับผม เพื่อนๆควรจะต้องเอาตัวที่เป็นมีค่า def สูงๆเนี่ยไปอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ตัว เพราะอะไร เพราะบอสจะเล็งตัวบอส บอส sorry sorry บอสจะเล็งเล็งตัวที่มีค่า def สูงที่สุดนะครับผม ดังนั้นควรจะเอาเฉลี่ยไปสัก สองถึงสาม ตัวที่ค่า def พอๆกันเนาะ แล้วมันจะได้แชร์ damage กันได้ ไม่งั้นพอแท้งเอาแค่ไปตัวเดียวปุ๊บแท้งตาย มันก็จะไล่ตี mage ไล่ตีตัวอื่นๆที่บางๆเนี่ยหมดเลยนะครับผม สอง สิ่งที่แนะนำคือเอานักเวทไปด้วย เพราะอะไร เพราะเวลาเพื่อนๆลงไปเนี่ยเพื่อนๆจะเจอลูกน้อง นักเวทจะทำหน้าที่ตีลูกน้องครับ ดังนั้นควรจะต้องมีติดตัวนะ แล้วที่เหลือคือ buff ต่างๆ และ debuff ต่างๆ ที่ควรมีควรเอาไปให้ครบ เช่นพวกแปะเพิ่ม damage หรือรอยแมวข่วนเอง อะไรต่างๆ พวกลดเกราะ ลด def อะไรพวกนี้ครับ ตามสบายเลยเอาไปได้เต็มที่เลยนะ ประมาณนี้ครับ แล้วอย่างของผมเองเนี่ยจะจัดทีมประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ลงแบบว่า ตอนพี่ตะวันลงเอาให้ให้ให้มันได้ดีที่สุด เพราะว่ายังไม่มีเวลาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะมาบอกก่อนแล้วกันว่าสิ่งที่จะได้จากดันนี้คืออะไรแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่อันดับครับ แล้วก็เพื่อนๆดูรางวัลอันดับ อันนี้คือรางวัลอันดับในในทุกๆครั้งที่ที่จะได้ต่อสัปดาห์นะ ต้องบอกว่ามันรีทุกๆสัปดาห์ ดังนั้นควรทำอันดับไว้แล้วก็จะได้ของตามนี้ครับ แล้วก็รางวัลแต้ม รางวัลแต้มเนี่ยแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องทำแต้มให้ได้ สิบสาม ล้านนะ เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตตอน A บวกอย่างของผมตอนนี้เป็น สิบสอง ล้านอยู่ ยังไม่ได้ถึงถึงขั้น S ดังนั้น S มันจะได้ สิบสาม ล้านขึ้นไป เพราะอะไร เพราะของรางวัลที่ได้คือจะเป็นขอบม่วงแล้วครับ ดังนั้นแนะนำทำให้ได้ สิบสาม ล้านนะครับ อืม อันนี้คือคอนเทนต์แรก ต่อมาปกติแล้วที่หน้าไอ้บอสตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นผนึกใช่ไหม ผนึกจะย้ายมาแล้วครับ ย้ายมาเป็นไอ้ส่วนของจู่โจมชั้นยอดแทน เป็นวิหารรกร้างอันนี้ ซึ่งเราสามารถกด เข้าร่วมหรือ recharge ได้เรื่อยๆต่อวัน เก้าสิบเก้า รอบแล้ว ใช้ recharge ได้รัวๆ ดังนั้นเราก็สามารถฟาร์มปีกที่เอามาอัพของได้เลยนะ อืม แล้วก็ลงคนเดียวได้ด้วยนะครับผม แต่สิ่งที่ต่างที่อัปเดตของ dungeon เข้ามา คือเราไม่สามารถเข้าไปนอนตายได้แล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าเกมค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของผู้เล่นได้ดี ที่ว่ามีปัญหาที่ผู้เล่นชอบเข้ามา ถ้าสมมติไปลงลงที่นอกเนาะ เข้ามาแล้วมานอนตายตั้งแต่แรกแล้วก็รอรับของ ซึ่งอันนี้สามารถตายได้ไหมได้ เพียงแต่ว่าถ้าตายภายใน หกสิบ วิมันจะนับถอยหลัง แล้วถ้าเพื่อนๆไม่เกิดมาแต่บอสยังไม่ตายเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่ได้ ไม่ได้นี่ละ ไม่ได้ของ ซึ่งมันจะมีให้เลือกแหละตอนตายใช่ไหม ปกติมันจะมีให้เลือกกดออก กับ อ่า กดเกิด ซึ่งถ้าเรากดออกเมื่อก่อนเนี่ย มันจะเป็นการออกไปดูเพื่อนเฉยๆใช่ไหม ดูเพื่อนเล่น อ่า แต่ตอนนี้ถ้าเผลอกดออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นออกดันเจี้ยนเลยนะครับ อืม ดังนั้นระวังดีๆนะ ถ้าตายก็กดเกิด จะดีที่สุดครับ อืม ต่อมามีอะไรที่อัปเดตอีก เมื่อกี้นี้ที่เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ รางวัล ก็คือมันจะมีไอ้ตัวสัญลักษณ์ที่เราได้ใช่ไหม กับไอ้ตัว artifact นะ artifact ก็ยังเป็นขอบม่วงอยู่แต่สัญลักษณ์เขาเพิ่มมาแล้วครับ ในหมวดของสัญลักษณ์ตรงนี้ ตรงประกอบเขาเพิ่มมาเป็นสีม่วงขอบม่วงให้แล้ว เพิ่มขอบฟ้ากับขอบม่วงเข้ามา ซึ่งเราสามารถเอามาประกอบขึ้นได้นะครับผม ดังนั้นไล่ทำประกอบได้เลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่ทำเพราะเพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะ ดังนั้นเพื่อนๆไปไล่มาเลยถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยอย่างเนี่ยที่ผมได้มาอันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมเฉยๆ อืม ก็เพิ่ม เอ ที เค หกสิบห้า ตรงๆเลย ก็คือให้ monster ทุกตัวเลย อ่า ส่วนข้างล่างก็เป็น S เนี่ย ก็บวกตรงนี้มา ดังนั้นไปทำมานะ นี่คือสิ่งที่เพิ่มมาของ patch นี้นะครับผม แล้วที่เหลือก็จะเป็นอะไรบ้างอีก อ่ะ มาดูหอแล้วกัน หอปรับครั้งค่อนข้างใหญ่เลย ถือ ถือว่าเป็นคอนเทนต์หลักที่ปรับครั้งนี้ นั่นก็คือเขาเปลี่ยนจากหอที่มันมี สองร้อย ชั้นเนาะ ใช้เวลานานมากๆเกินไป ก็เปลี่ยนจากนั้นกลายเป็นหอที่เหลือ ร้อย ชั้น และเหลือแค่หอเดียวคือหอแบบง่าย ส่วนหอแบบยากจะเหลือแค่ ยี่สิบ ชั้น ก็อยู่ตรงนี้แหละ อ่า sorry เมื่อกี้นี้คือหอแบบง่ายครับ ร้อย ชั้น อืม แล้วก็อันนี้ ยี่สิบ ชั้น แต่ของรางวัลเนี่ยก็จะดีขึ้นมาตามลำดับ ตามลำดับนั่นแหละ ไม่ต้องกังวลนะครับผม แล้วก็ห้องพิเศษก็เหมือนกัน ถ้าลงหมดเนี่ยมันจะได้ หก ห้อง ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ หก ห้องแหละ อืม แต่ของรางวัลมันคูณแปดเลย ดังนั้นมันก็เลยขึ้นอยู่ที่ดวงแหละ ถ้าใครดวงไม่ดีแล้วมีรอบน้อยมันก็อาจจะแทบไม่ได้เลยเลย แต่ถ้าใครที่ดวงดีเขาก็จะได้ดวงได้ของรางวัลเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยดวงไม่ดี ผมลงไปหกรอบเนี่ยได้สกอร์แสงมืดมาแค่ใบเดียว นอกนั้นไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะครับ <laughs> อ่ะ ส่วนเรื่องหอคอยแบบยากเนี่ยอาจจะอันที่จะยากนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะจำกัดชั้นหนึ่งถึงยี่สิบในแต่ละครั้งนะแต่ละซีซั่นเนี่ยจะกำหนดมาว่าเราจะต้องเอา monster อะไรไปลงซึ่งอันนี้เขาซีซั่นนี้คือเขาให้ใช้ธาตุไฟ แล้วก็ เอ ที เค เนี่ย เอ เอฟเฟกต์ เพิ่ม เอ ที เค เนี่ยจะไม่ส่งผลกับ Summoner แล้วก็ monster นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพวก buff เอ ที เค ต่างๆไม่ต้องเอาไปเลยนะครับอืมแล้วก็เพิ่ม damage กับ monster เนี่ยนักเวทเนี่ยที่ทำใส่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสัตว์ประหลาดเนี่ยชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบเอ็ดแค่นั้นนะอ่าดังนั้นพอหลังจากชั้นสิบสองถึงชั้นยี่สิบนักเวทจาก ความแรงเนี่ยจะลดลงแล้วก็คือหมายถึงว่ามันจะไม่มี buff เพิ่มให้ละแค่นั้นเอง นะครับดังนั้นถ้าจะเอาให้ง่ายเพื่อนๆแนะนำนะผูกหรือว่าใช้ skill หลักๆเนี่ยกับตามนี้เลยตามกฎของเอฟเฟกต์นี้ได้เลยอย่างชั้นหนึ่งเราก็ใช้นักเวทเป็นหลักก็ได้ชั้นสิบ สิบ อ่า สิบสองเป็นต้นไปก็ใช้ธนูใช้ สิบห้าเป็นต้นไปก็ใช้นักรบอะไรประมาณนี้แล้วก็ใช้นักมือสังหารแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะเราก็ใช้ตามสบายของเราได้เลยแค่อาจจะไม่ได้ buff ตรงนี้เท่านั้นเอง อ่าอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้อะไรเป็นหลักบ้าง ผมใช้ เจนอสเป็นหลักแล้วก็ใช้พาราเป็นหลักแล้วก็ ใช้ Oracle สลับกันกับ พาราไฟนะพาราไฟบ้าง Oracle ไฟบ้างแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นหลักก็คือ Phoenix ไฟ อ่าแต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีเจนอสผมแนะนำนะก็คือใช้แบบนี้ได้เลยอ่า sorry sorry <laughs> อันนี้แบบนี้ได้เลยเพราะอะไรเราก็มาผูกที่ Oracle ไฟใช่ไหมเป็นคนล้าง buff เอ้ยเป็นคนล้าง buff ของ monster อ่าแล้วก็คนที่ล้าง buff ของฝั่งเราเองก็คือพาราไฟ อืมเป็นแท้งได้ด้วยแล้วก็คนทำ damage ก็คือ Phoenix ไฟนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆบางบางชั้นแล้วกันมันจะมีบางชั้นที่จะต้องต้องตัด heal มันต้องล้าง heal มัน นอกจาก Oracle แล้วเรารู้สึกไม่ทันเราเอาพาราไฟออกได้แล้วก็ใช้ฮาปูไฟแทน เพื่อห้าม heal มัน อ่าหรือบางดันที่เราต้องการใบ้มัน skill มันเยอะๆแล้วก็เอาตัวนี้มาขโมย buff ก็ได้เจนไฟซึ่งผมสลับแบบนี้ได้เลยนะเราแทบไม่ต้องใช้เจนอสก็ได้เพราะเจนอสเนี่ยถามว่าเอามาทำอะไรเอามาเร่งทำให้มันจบไวเฉยๆเพราะว่าเมื่อมันฆ่า monster ได้มันก็จะเร่ง mana เราได้นะครับอืมส่วน อีฟิกไฟเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่า มอนสตี้ monster ที่มี passive passive เวลาเราจะใช้เหม่อลอยเพราะ หลักๆของเขาคือเหม่อลอยถูกต้องไหมทำให้ monster เหม่อลอยเนี่ย นั่นแหละมันจะไม่ค่อยได้มีผลสักเท่าไหร่นักอาจจะมีผลแค่บางชั้นที่มันเป็นไอ้บอสดันผนึกเนาะที่เราจะต้องใช้ การทำ damage แบบเป็นดอกอืมพวก burn ไฟพวก burn พิษอะไรพวกเนี้ยอาจจะเปลี่ยนมาใช้แค่ตอนนั้นอย่างเดียวนะครับอย่างไอ้ตัวนั้นที่ใช้ผมก็จะใช้ อี ฟิก ไฟใช้ ไอตัว พิกซี่ไฟ แล้วก็พาราไฟ พาราไฟนี่เป็นหลักเลยในในด่านของบอสผนึกนะครับ อาจจะไม่ได้มีเวลาลงให้นะอ่าเพื่อนๆก็ลองฟังคำแนะนำของผมไปละกันเผื่อจะช่วยได้อ่าแล้วก็ต้องบอกว่าเขาจะมีรางวัลเร็วที่สุดด้วย ซึ่งอันนี้ต้องไปไล่ทำนะ ของผมเนี่ยกด auto ยาวขึ้นไปจนถึงชั้นยี่สิบก่อน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้รางวัลมาดูรางวัลมันจะมีหมวกมันจะมีแฟชั่นให้ แล้วก็มี artifact ม่วงให้เลย ถ้าอยากได้รางวัลให้เพื่อนๆไปไล่ทำนะครับผม ซึ่งเขาจะรวมเวลาทั้งหมดของหอนะ อืมทั้งหมดต้องบอกว่าทั้งหมดนะเนี่ยในอันดับรางวัลการเคลียร์นะตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นยี่สิบว่าใช้เวลารวมกันแล้วเนี่ยได้มากหรือน้อยเท่าไหร่ อย่างอย่างคนนี้คือยี่สิบชั้นเขาใช้เวลาไปสิบห้านาทีห้าสิบเจ็ดวินาที ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้รางวัล ไปไล่ทำได้เลยนะครับผม อืมอันนี้คือคอนเทนต์หลัก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขามาเตรียมไว้ซึ่งแน่นอนว่าใกล้ๆใกล้ที่จะมาแล้วก็คือ Beast Rider เนาะตัวนี้ อืมทำ quest ไว้รอได้เลยนะครับ เราอาจจะได้เป็นเศษมาแต่ยังไม่ได้ตัวนะจนกว่าเจ้าตัวเขาจะมานะครับผม อย่างอื่นมีอะไรไหมก็จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนัก เดี๋ยวยังไงดีผมจะแปะ patch อัปเดตไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้า เพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรืออะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนั้นๆส่งมาให้ อาจจะเป็นคลิปลงหอยากก็ได้ นะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปลงไอตัวบอสปฏิพีว่าใช้ตัวอะไรบ้างแล้วก็อะไรบ้างแต่พอขอผมไปดันค่าให้มันได้มากกว่า สิบสาม ล้านก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์กันนะครับ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ